นักร้องคนต่อไปนะครับ เธอก็ผ่านการเป็นนักร้องที่โดดเด่นมาถึง 2 สัปดาห์ติดกันแล้วนะครับ M4 น้องไหมครับ
ตั้งต้นก่อนเลยค่ะว่าเพลงสากลเนี่ยน้องก็จะเลือกเพลงที่ถูกหยิบมาใช้บ่อยๆ แล้วพัดก็ feedback กลับไปหาน้องว่าอยากเห็นเพลงอื่นๆที่ไม่ช้ามาก แล้วก็แนะนำเพลงนี้ไปให้ของ Bruno Mars พัดเองเนี่ยพัดร้องเพลงนี้ Grenade เนี่ยก็สุดของพัดเหมือนกัน คุยกับน้องว่าอุ้ยจะไหวไหมแต่เดี๋ยวเรามาดูคีย์กันนะ ผลปรากฏว่าก็อยู่ในคีย์ที่ร้องถึง
You said you love me, you're the liar, 'cause you never, ever, ever did, baby.
สั่งการบ้านโหดให้ไปนอนคว่ำซ้อม <laughs> ให้ทำท่าเหมือนวิดพื้นอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้น้องมีแรงแล้วก็น้องร้องไม่ย้วยเหมือนเดิมพัดเองก็ผ่านบทเรียนนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นน้องต้องทำได้ หลังจากเห็นน้องร้องซ้อมร้องในวันนี้แล้วเราเติมให้เนี่ยพัดว่าจะเป็นโชว์ที่ทำให้คนได้เห็นมุมอีกด้านหนึ่งเลยของน้องไหม พี่รู้ว่าตั้งใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มีความสุขกับการถือไมค์แล้วยืนอยู่บนเวทีให้เต็มที่ โอเคนะ
คุณปังประกาศิษย์
เพลงนี้
และ
เรากำลังจะขึ้นไปพูดอะไร
การแข่งขันของเราวันนี้นะครับโจทย์เพลงถือได้ว่าเป็นโจทย์เพลงที่หินและยากที่สุดโจทย์หนึ่งเพราะวันนี้เราจะมาร้องมาแข่งกันนะครับ
นึกก่อนที่จะก้าวออกไป มีสมาธิ ถึงอยู่แล้ว ฟาดเลย ปล่อยพลัง โอเคนะ
คุณตรงเหน่งครับ
Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash. You did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand is I catch a grenade for ya. Throw my hair on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I Do anything for ya. Oh, I would go through all this pain, take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby, but you won't do the same. No, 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 no. Black, black, black and blue. Beat me till I'm numb, till the day when I said, hey, when you get back to where you're from. Mad boy, bad boy, that's just what you are. Yeah, you smile in my face and rip the brakes on my cars. Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, yes you did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand is I catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain, take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby, but you won't do the same. If my body was on fire, oh, you watch me burn down in flames. You said you love me, you're the liar, 'cause you never, ever, ever did, baby. Catch a grenade for ya. Throw my hand on the blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain, take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby, but you won't do the same. No, you won't do the same. You don't wanna do the same. Oh, you'll never do the same. No, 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 no.
และนี่ค MC น้องไหมนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมถึงเลือกเพลงนี้ขอ
พี่พัชชาบอกว่ามันเท่ อยากจะแบบให้ใหม่ลองเปลี่ยนลุคดูว่าแกจะทำได้ไหมเพลงอย่างเงี้ย
โอ้โห แล้วทำได้ไหมพัชชา กรี๊ดโอ้เอาละครับถ้าอย่างนั้นมาฟัง <laughs> นะครับมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่าเริ่มที่พี่รัฐเกล้าเลยครับ
เริ่มต้นมาเนี่ยโอ้โหดึงดูดความสนใจได้มากเลย แต่ปรากฏว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ยกราฟมันไม่ขึ้นไม่ลงสักเท่าไหร่ มีช่วงกราฟขึ้นสูงสุด แต่ร้องเพี้ยน ใจพี่หายวูบไปหมดเลยลูก ไม่เป็นไรเอาใหม่
เชื่อว่าน้องคงยังไม่เป็นนักวิ่งมาราธอนนะ ยังเป็นนักวิ่งระยะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แรงมันอยู่แล้วร้องเพลงประเภทนี้ได้แบบว่าสมบูรณ์เลยต้องมีแรงเยอะๆกว่านี้นะครับ
ใช่ <coughs> ทุกคนบอกเท่พี่บอกเท่ วันนี้เท่มากๆเลยนะครับ เท่แล้วแรงแต่น้องยังแรงได้อีกนะคะขอให้เห็นถึงว่าฉันจะยืนฉันจะอยู่ตรงนี้ต้องยอมฉันนะอีกนิดนึงหนูทำได้แล้วหนูสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกนะคะค่ะเท่ค่ะ
พี่รู้จักไหมเห็นไหมร้องเพลงแต่พอเห็นชื่อเพลงรู้จักเพลงนี้ มันจะรอดไหมเนี่ยคือนึกในใจนะแต่ช่วงแรกเหมือนที่พี่ๆทุกคนบอก เออเจ๋งว่ะ ทำได้อ่ะ ขาดที่พี่ๆเขาบอกแค่นั้นเอง power พลัง
ขอบคุณครับ ถ้าชื่นชอบเธอพิมพ์ M4 นะครับส่งมาที่ 4838666 นะครับได้ทุกเครือข่ายแต่ถ้าเป็น True Move S 3G Plus นะครับกด1ครั้งได้2โหวตทันทีนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้เธอด้วย M4 น้องใหม่ครับ นักร้องคนต่อไปครั้งหนึ่งเธอเคยละนะครับอยากจะละการร้องเพลงไปเพราะเธอมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ไปไหน นะครับแต่ด้วยแรงบันดาลใจแรงผลักดันจากคุณแม่นะครับก็ผลักดันให้เธอมาทำการแข่งขันใน Masterkey และเธอก็ทำได้ M5 นะครับน้องวี
ถ้าพูดถึงพัฒนาการของน้องวี ในเรื่องของความมั่นใจ ผมว่าวีมีมากขึ้นมากขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะเราก็ได้เก็บเอาคอมเมนต์ของหลาย ๆ กรรมการมานั่งพิจารณาดูในเรื่องของการเล่าเรื่องวิธีการใช้เทคนิคไม่ให้มันล้นเกินไป บางครั้งเขาจะติดความเป็นตัวเอง เยอะไปแล้วไม่สามารถที่จะสรุปตัวโน้ตได้
เฮ้ยถ้าทำอย่างนี้แบบกลับบ้านเลยดีกว่า เฮ้ยไม่สอนแม่งเลย
สัปดาห์เพลงสากลนี้น้องเขามาถามว่าเอ๊ะควรจะร้อง One in a Million ของ Neo ดีไหม ซึ่งเป็นเพลงผู้ชายอีกแล้วนะครับ
I mean it.
You are, baby, you're the best I ever had. And I'm certain that
ผมเองก็ชอบเขาอย่างที่เคยบอกไว้หลาย ๆ ครั้งว่าชอบในการที่น้องชอบเสี่ยง กล้าในการเลือกเพลงผู้ชายที่เท่ทำให้ผู้หญิงร้องและให้มันดูเท่ด้วยเนี่ยซึ่งผมบอกได้เลยว่าเพลงนี้ไม่ได้ร้องง่าย ๆ นะครับวีเองทำการบ้านมาดี แล้วก็เก็บรายละเอียดได้เยอะนะครับ อยากจะให้ทุกคนจับตามองวิธีการ ad-lib นะครับหรือว่าด้นสดของวี เพราะว่ามันแหมมันไหลลื่นดีเหลือเกินครับ จำไว้ว่าเรา take time ค่อยๆไปอยู่กับแต่ละจุดเนาะ อยู่เรามาถึงวันนี้ไอก็ภูมิใจอยู่แล้วแหละโอเค
มันยังไม่สุด ที่มั่นใจว่า
Check one, check two.
I love you.
Cause we about to rock it. Yo, V style. One dream, one chance, make it happen. Put it on the line, yo, and she ain't front.
นักร้องคนต่อไป M5 นะครับ น้องวี
Yo, V style. One dream, one chance, make it happen. Put it on the line, yo, and she ain't frontin'. But she shy, she born to be. Don't forget the name, yo, her name is V.
Been all over the world, done a little bit of everything, little bit of everywhere, with a little bit of everyone. All the boys I've been with, things I've seen, it takes much to impress. But turn off your glowing, make your soul stand up from all the rest, baby. Baby, one thing is for certain, whatever you do is working. All the boys don't matter in your presence can do what you do. There's a million boys around, but I don't see no one but you. Boy, you're so one in a million. You, baby, you're the best I ever had. And I'm certain that there ain't nothing better, no, there ain't nothing better than this. You're not a regular boy. You don't give a damn about a little talking what I can do for you, but you can do it for yourself. Even though that is so, baby, 'cause my dough don't know how to end. But that independent thing and winning, all we do is win, baby. Baby, one thing is for certain, whatever you do is working. Other boys don't matter in your presence can do what you do. There's a million boys around, but I don't see no other you. Oh, oh, oh. Who you are, baby, you're You're the best I ever had. And I'm certain that there ain't nothing better, no, there ain't nothing better than this. Who you are, baby, you're the best I ever had. And I'm certain that there ain't nothing better, no, there ain't nothing better than this.
She's my girl, only one in the world, just one of a kind. M5.
Ooh, all that I can think about is what this thing could be. I feel the baby, baby, you're one of a kind. That means that you're the only one for me. Whoa. Who you are, baby, you're the best I ever had. And I'm certain that nothing better than this. Who you are, baby, you're the best I ever had. And I'm certain that there ain't nothing better, no, there ain't nothing better than this. Ooh, you're a man for me. You're the best I ever had. And I'm certain that no, there ain't nothing better than this.
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
M5 น้องวี น้องวีจะเป็นแชมป์ในเวทีนี้หรือไม่ แต่ผมว่าน้องวีมีแมวมองจับตาแน่ๆ เพราะว่า โอ้โห มืออาชีพ เต้นเต้นอะไรมันดูพริ้วดูดีไปหมดเลยจริงๆ เอาละครับ เดี๋ยวมาฟังคณะกรรมการเราดีกว่านะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่พี่ปังเลยครับ
เดี๋ยวขอเช็ดน้ำลายที่ไหลอยู่ตรงนี้ออกให้หมดก่อน จะบอกว่า โชว์นี้เนี่ยนะครับลีลาของน้องวีนี่สุดยอดมากๆนะครับผมอย่าว่าแต่แมวมองเลยครับตอนนี้หมาก็มองอยู่ครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า ต่ำกว่ามาตรฐานของน้องวีนิดนึงวันนี้คือเรื่องการร้องนะครับนี่เราคอมเมนต์กันในฐานะ คนที่เก่งๆแล้วนะร้องเก่งขนาดนี้เนี่ยนะครับวันนี้พี่ว่ามีเรื่องของความเพี้ยนอยู่เยอะมากแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นจริงอย่างที่พี่โน่ว่านะครับมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก
คุณอินครับคุณอินครับ
พี่อินรู้สึกว่า วีร้องอยู่กับวีคนเดียวอะ ตรงนั้นอะ เต้นก็เต้นคนเดียวเหมือนอยู่ในห้องนอนอะ เต้นส่องกระจกเต้นสวยหรือยังสวยหรือยัง วีไม่ร้องออกมาส่งมา มันไม่ถึงคนดูข้างหน้าไม่ถึงพวกพี่
พี่ต้องเหน่งครับ
น้องวีมีทุกอย่างมีความมั่นใจมีความสวยรูปร่างดีเต้นเก่งนะคะแต่วันนี้ การเต้นเก่ง มันแย่งซีนการร้องไปนิดหนึ่งความคมกระชับของแต่ละคำมันยังไม่มี คือแต่ละคำยังย้วยยังยืดอยู่แต่ถ้าเต้นหนูไปแล้วแล้วก็อารมณ์อย่างที่พี่อินบอกคืออยากจะให้สื่อออกมาให้คนดูเยอะๆนะคะ
พี่ไก่ครับ
ครับ พี่จะบอกว่าวันนี้ดูชุดนะครับกับลีลานะมันเลื้อยมันไหลไปกับชุดได้ดีมากหนูว่าใส่ชุดนี้แล้วใช้ชุดนี้ได้เป็นประโยชน์ มันพลิ้วไปตามจังหวะของหนูมันเลื้อยตอนที่นั่งขึ้นมาแล้วหนูแอนโอ้ยนะถ้าตาดึงเข้าไปอีกนิดนึงนะโอ้โหคนไปถึงนั่นเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ พี่แต่งเลยครับ
ข้อได้เปรียบของน้องวีก็คือ สรีระสวยหน้าสวยนะครับแล้วก็ท่วงทีท่าเต้นเนี่ยมันดูยั่วยวนไม่ มันสวยงามนะมันก็ทำให้ ผู้ชายอย่างพี่ปังเนี่ยถึงได้น้ำลายนองพื้นได้ขนาดนั้น ผมว่าส่วนดีก็คือสิ่งที่น้องวีมีเนี่ยพัฒนาต่อนะครับคนอื่นไม่มีเยอะเลยแต่เรื่องเสียงร้องที่พี่ๆเขาพูดเมื่อกี้เนี่ยเห็นด้วยตามนั้นเลยแต่ว่าน้องวีสามารถ พัฒนาได้แล้วถ้ามันมาเจอกันเมื่อไหร่นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าชื่นชอบเธอเห็นความสามารถของเธอนะครับอย่าลืมนะครับ SMS ส่งมานะครับพิมพ์ M5 นะครับส่งมาที่ 4838666 ส่งได้ทุกเครือข่ายครับแต่ถ้าเป็น True Move S 3G Plus แน่นอนครับ1ครั้งได้2โหวตทันทีอย่าลืมโหวตให้เธอด้วยนะครับ M5 น้องว
ขอบคุณค่ะขอบคุณี ค่ะ
แต่ไม่ต้องเสียใจนะ ไม่ต้องเสียใจนะ But I just think that you can be so much more. I don't know what's wrong every time ที่ you ต้องขึ้นเวทีมันเป็นอย่างเงี้ย การแข่งขันครั้งนี้เนี่ย you ชนะหรือแพ้พี่แม่งไม่สนใจเลย แต่พี่สนใจว่า you จะต้องข้ามอุปสรรค ที่ตัวเองเป็นอยู่ให้ ได้
You can see that I'm the one who understands you. Been here all along, so why can't you see? The bottom of my broken heart. There's just a thing or two I'd like you to know.